เริ่ม สองหมื่นแปดพัน บาท ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ดูโอทุกคัน ไม่เกิน สามหมื่นเก้าพัน ครับ ในคลิปนี้สนใจตามเข้าไปดูครับ มาดู Daihatsu Mira กันครับ นานๆจะมีมาลงให้ดูที คันนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับ เครื่องยนต์เบนซิน เกียร์ธรรมดา เครื่องดี แอร์เย็น ภายในยังดูดี ประหยัดน้ำมัน ภาษีปี หกห้า ขาดไม่เกินต่อได้ปกติ ดูจากรูปแล้วพฤศจิกาปี หกห้า นะครับ ภาษีตก ปีละ สามร้อย กว่าบาทนะครับ เอกสารครบสนใจโทรมาคุยได้ ข้อมูลเจ้าของลงไว้เท่านี้นะครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ สองหมื่นแปดพัน บาทครับ รถอยู่อำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูนครับ ท่านไหนสนใจ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ มีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไง แล้วก็ค่อยไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งครับ ตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้นนะครับ Honda Accord ครับ รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก คันนี้เป็นโฉมไฟท้ายก้อนเดียวนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ เครื่องดี แอร์เย็น ขับทางไกลได้เลย ตัวถังสวยเดิมไม่ผุ หน้าหลังเดิมไม่เคยชน ภายในสวยกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบ ของแต่งตามรูป ใช้สองระบบครับ เจ้าของระบุไว้อย่างนั้น รายละเอียดเพิ่มเติมโทรมาคุยได้ ราคาที่เปิดไว้คือ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ท่านไหนสนใจโทรไปคุยครับ แล้วก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ รายละเอียดของรถต่างๆ ดูให้ครบถ้วนผ่านวิดีโอคอลก่อนครับ แล้วก็ขอดูเล่มติดแก๊สเมื่อไหร่ ถังเหลืออายุเท่าไหร่ ลงเล่มหรือยัง ก็ลองตรวจสอบดูในเล่มดูครับ หรือคุยกับเจ้าของดูคันนี้อยู่คลองหกปทุมธานีครับ ท่านไหนสนใจอยู่ใกล้ก็แวะไปดูครับ ไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้ครบถ้วนก่อนโอนเงินซื้อขายนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ คันนี้เป็น Honda Accord ไฟท้ายสองก้อนครับ รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ปีเดียวกันกับคันเมื่อตะกี้ครับ เป็นเครื่อง เอฟ ยี่สิบสาม เกียร์ออโต้ สีสวยรอบคัน สีแดงสดสด ฟิล์มใหม่รอบคัน กระจกไม่มีแตกร้าว เครื่องเกียร์ดีสมบูรณ์มาก เกียร์เข้านิ่มทุกเกียร์ เกียร์เปลี่ยนนิ่มทุกเกียร์ ช่วงล่างดีมาก ไม่มีดัง เลี้ยวซ้ายขวาสุดไม่ดัง ยางใหม่สี่เส้น ดิสเบรกสี่ล้อ ภายในสวย กระจกไฟฟ้าสี่บานขึ้นลงครบ กระจกปรับพับข้างไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ เซ็นทรัลล็อกใช้ได้ปกติ แอร์เย็นเจี๊ยบ ความร้อนนิ่งๆ ขับทางไกลได้สบายหายห่วง พวงมาลัย power ไฟติดครบทุกดวง ภาษีปี หกแปด ครับ สิบหก กรกฎาคม ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ต่อรองได้นะครับ เจ้าของระบุไว้อย่างนั้น ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้น แล้วก็แวะไปดูรถตัวจริงครับ ตรวจสอบรถให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถครับ รถคันนี้อยู่ตัวเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของนะครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดู Toyota Corona ครับ รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เครื่องยนต์เบนซิน เกียร์อัตโนมัติ รถเครื่องดี น้ำมันล้วน ก็ลองตรวจสอบในเล่มดูนะครับ ว่าเคยติดแก๊สหรือไม่นะครับ พร้อมใช้งาน จอดไม่ได้ใช้เลยขาย ภาษีปี หกเจ็ด เอกสารครบโอน ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นนะครับเพื่อที่จะดูว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไง แล้วขอดูรายละเอียดในเล่มครับ ขอไม่ได้ผ่านไปก่อนครับ ไว้รอดูคันใหม่ ราคาคันนี้เจ้าของเปิดไว้ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทครับ ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ หลังจากที่ดูวิดีโอคอลแล้วไปตรวจสอบรถตัวจริงกันครับ แล้วค่อยโอนเงินกัน รถอยู่อำเภอเสนาจังหวัดอยุธยานะครับ คันนี้ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับคันนี้ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ มาดู Toyota Soluna กันครับ รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เครื่องยนต์เบนซิน เกียร์ธรรมดา รถสวย แอร์เย็นเจี๊ยบ มีวิทยุ เอ็ม พี สาม กระจกไฟฟ้า ติดฟิล์ม ล้อแม็กเงา น้ำมันล้วน แบตเปลี่ยนใหม่ เล่มครบ นี่คือข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้นะครับ ราคาที่เปิดไว้คือ สามหมื่นหกพัน บาทถ้วนครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ เพราะว่ารูปมีน้อยมาก ตรวจดูรายละเอียดผ่านวิดีโอคอลครับ ขอดูเล่มครับ ตรวจสอบรายละเอียดในเล่มครับ แล้วก็ค่อยไปดูรถตัวจริงกันนะครับ รถคันนี้อยู่ฟาร์มจระเข้สามพรานจังหวัดนครปฐมครับ แวะไปดูรถตรวจสอบรถให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันหน้ารถนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรง ตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ ช่วงบอกทริค เรามาดูอัตราสิ้นเปลืองของรถ Toyota Soluna ที่อยู่ในคลิปนี้กันดูครับ Toyota Soluna นี่นับเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมีอัตราการบริโภคที่ดีมากในสมัยในยุคนั้นเลยนะครับ ใครๆก็บอกว่าจอมประหยัด เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้คืออัตราสิ้นเปลืองที่ใช้กันจริงๆที่หามาได้นะครับ ในเมืองก็คือ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กิโลลิตรครับ นอกเมืองคือ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กิโลลิตร เฉลี่ยรวมๆแล้วก็จะประมาณ สิบสามถึงสิบห้า กิโลลิตร ในยุคนั้นก็นับว่าเป็นรถที่ประหยัดอยู่ครับ ก็เหมาะกับสายทำงานเลยครับ ที่ต้องการใช้รถแล้วต้องการความประหยัดครับ ข้อมูลนี้ก็เก็บเอาไว้พิจารณาในการเลือกซื้อรถกันดูครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยครับ